สวัสดีทุกคน อ่า ก็คือวันนี้เนาะวันที่ ยี่สิบห้า มกราทาง iQIYI อ่ะเขาได้มีการจัดงานแบบว่าเทศกาลขอบคุณลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ย เอ่อ ทาง Be On Cloud อ่ะ ก็ได้มีการแชร์แบบลิงก์ที่เขาไลฟ์สดเนาะใน YouTube มาให้แบบ อ่า แฟนคลับได้ดูกันอะไรอย่างนี้ แล้วทุกคนก็งงว่า เอ้า ก็ทุกคนน่ะอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่หรอ แล้วใครไปร่วมงาน หรือว่าส่งมาให้ดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแบบทุกคนก็เกิดข้อสงสัย และทีเนี้ยคือมันจะมีพวกแบบวิดีโอที่แบบว่ามีการเดินพรมแดงอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งแบบเป็นของนักแสดงทั้ง สิบห้า คนเลย ซึ่งแอดคิดว่าอันเนี้ยน่าจะอัดไว้ก่อนที่จะไปญี่ปุ่นกัน น่าจะอัดไว้ตั้งแต่วันที่ประกาศ line up เพราะว่าชุดอะไรอย่างเงี้ยมัน โดยเฉพาะชุดของไบเบิลอะ ก็คือดูออกเลยเออเป็นของวันนั้นจริงๆอะไรเงี้ย เออ ก็เลยคิดว่าน่าจะอัดไว้ แล้วก็ส่งไปให้ทาง iQIYI แล้วทุกคนรู้ไหม Be On Cloud เนี่ย เขาส่งใครไปงาน มีการส่งเด็กใหม่ไปนะทุกคน คืองงมาก ตอนแรกนึกว่าใครไปงานตกใจหมด อ่า เด็กใหม่ที่ไปร่วมงานวันนี้ก็คือมี นิว เจษ แล้วก็ฟูไอนะ จากค่าย Be On Cloud ก็คือเป็นนักแสดงแบบเจนใหม่ อ่า ในโปรเจกต์ ที เอส ซี ที เอส ซี เนี่ยมีทั้งหมด เก้า คน ซึ่งตอนเนี้ยส่งออกงานแล้ว สาม คน ก็คือเปิดตัวแล้ว ก็เหลืออีก หก คนที่แบบยังลุ้นอยู่ว่าจะมีใครบ้าง เออ แต่คิดว่าเดี๋ยวพี่เมฆก็จะได้ส่งแบบเด็กๆอ่ะออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวแอดอ่ะจะขึ้น อ่า ไอ จี ของน้องๆสามคนไว้ให้นะคะ ในวิดีโอนี้ ทุกคนจะได้แบบเผื่อชอบแล้วก็แบบไปติดตามอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้แบบ support น้องๆต่อไป แล้วก็ support ค่าย Be On Cloud ต่อไป แล้วแบบตอนแรกงงไปหมดเลยแบบว่า เฮ้ย อยู่ๆส่งลิงก์มาให้ดู ดูอะไรอ่ะ คือให้ดูที่แบบเขาถ่ายงานมาให้ดูอะไรอย่างงี้หรอ แล้วกลายเป็นว่าแบบ เอ้า มีเด็กเจนใหม่ว่ะ อะไรเงี้ย เออ คือแบบเซอร์ไพรส์ไปหมดเลย พี่เมฆนี่คือเขามาเหนือเมฆจริงๆ เพราะตอนนี้นักแสดง สิบห้า คน แล้วก็ พี่ปอนอะยังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่เลย ยังเห็นเล่นแบบหิมะ เห็นไปท่องไปเที่ยวอะไรเงี้ย ลงรูปกันอยู่เลย ก็เลยงงว่ากลับมากันตอนไหน แบบวาร์ปมาแล้วแบบว่า เออ ไม่ได้แบบ บอกใครอะไรอย่างงี้หรือเปล่า คืองงไปหมดเลย สรุปก็คือ ส่งเด็กใหม่ไปนั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเด็กใหม่ก็งานดีมาก ทุกคนก็แบบไปติดตามน้องๆได้ คือยังไงก็ได้ดูโปรเจกต์ ที เอส ซี ก่อนเพื่อนอยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่แปลกที่พี่เมฆจะส่งเด็กๆเนาะมาออกงานให้แบบ ลูกค้าแล้วก็ทางแฟนคลับได้ทำความรู้จักกับน้องๆไว้อะไรเงี้ย เออ แล้วก็อยากจะบอกว่า สิบห้า คนที่เป็นวิดีโอเดินเดินพรมแดงอะ่ะ คือทุกคนแบบหล่อมากเลยอะ่ะ ดูดีมาก โอเค ทุกคน แอดอยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอของแอดนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนรวมถึงค่าย beoncloud ด้วยเนาะ ขอบคุณค่ะ